บรรยากาศวิวของ
ภูเขา
ที่ดินจำนวน1ไร่
จะมีวิวภูเขาล้อมนะครับ ภูเขาเนี่ยก็จะเป็นภูเขาลูกๆของเขาใหญ่ เนื้อที่1ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง การเดินทางก็ไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณสัก 85 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่ดินติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นถนนคอนกรีต น้ำไฟอยู่หน้าแปลง มีเพื่อนบ้าน แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอมนะครับ ตัวที่ดินเนี่ยไม่ไกลจากทางขึ้นมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเลยนะครับ การเดินทางก็ไม่ไกลนะครับ จะวิ่งเส้นรังสิตนครนายกก็ได้นะครับ จะถึงแปลงที่ดินก็ประมาณสัก 85 กิโลนะครับ หรือจะวิ่งเส้นพหลโยธินนะครับ เข้ามิตรภาพแล้วก็เข้า3ตอง2ก็ได้นะครับ ตัวที่ดินเนี่ยอยู่ท่ามะปรางนะครับ แต่เป็นท่ามะปรางที่ติดกับตำบลชะอมเลยนะครับ พอตำบลชะอมนะครับ แล้วก็ถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นชะอม ชะอมจะมี2ฝั่งนะครับ จะมีทั้งซ้ายและขวานะครับ สนใจที่ดินวิวเขาใหญ่นะครับ ภูเขาล้อม เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง 0814177993 ครับ สวัสดีครับ